Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
วิธีประหยัดไฟฟ้า ซอยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซอยจุนเจือครอบครัวให้อยู่ไปในวันนี้ มีวิธีคลายล้น ทุกทุกคนงดค่าใช้จ่าย เป็นประโยชน์หลายหลาย ให้เจอจำนอเอาไว้ มือหน้า อย่าได้ลืมเด้อคนไทยโฮโอโฮโอ นี่นา
ปาด ค่าไฟคือหลายแท้ ปาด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 แพงคักแท้ค่าไฟแหม พ่อ จะเบิ่งค่าไฟ
อันนี้เดือนก่อน เดือนนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดสิบแปดบาท เอาขึ้นที่แพงแท้
บ่แพงได้จังได๋ เบิ่งเจ้าใส่แต่ละมื้อเนี่ย บ่ประหยัดคือหยังนี่ ปาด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 เท้า เจ้าคือเปิดแอร์อุณหภูมิต่ำแท้
มันเป็นหยัง
อุณหภูมิต่ำมันก็เปลียงเงินไฟตัวเนาะ
เสียจังไดที่นี่
แอร์ทำงานหนักตัวนี่พอใส่จักยี่สิบห้าได้บ่เปิดจักยี่สิบห้านี่
เสีย มันเป็นหยัง
ยี่สิบห้ามันก็เฮ็ดให้ประหยัดไฟตัวเนาะ
เจ้เอาพ่อสิไปเปิดยี่ห้าแค่นั้น
โอ้ พ่อ
เอา
พ่อคือเสียบปลั๊กไฟหลายแท้แม่เหลียวมาเห็นหลายปลั๊กเลยนี่พ่อเล่นจักอย่างนี่เสียบใส่งานจักปลั๊กนี่
สองสองปลั๊กคอมสองเส้นนี่ละ
ปาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กันพ่อใส่สองปลั๊ก
กับปลั๊กคีย์บอร์ดกับปลั๊กมิก กับปลั๊กแอมนั่งไต
นั่นแหล้วมีสองปลั๊กใส่ทำงานพ่อน่ะสี่ปลั๊กแล้วถอดออกเลยนั่น
กาขี้ข้าน ขี้ข้านถอดออกดูแม่แม่
ปาดพ่อคือบอกจังซี่พ่อมันก็เปลียงไฟนั่นตัว ดีบ่ดีนี่เสียบหลายอันเฮ็ดให้ไฟฟ้าลัดวงจรพ่วงหลายตัวเปลียงไฟไปอีก
เออเอาเอาพ่อที่ถอดออกพ่อที่ถอดออกพอละ
โอ้ถอดถอดถอดเดี๋ยวนี้ถอดถอดถอด
เออ
พ่อ คือใส่หลอดไฟจังซี่
มันแจ้งดีแล้วล่ะแม่มันเป็นหยัง
เปลียงไฟตัวเนาะหลอดแบบนี้หลอดมีใส่เด้เนี่ย
กาก็ใส่มาแต่ไหนแต่ไรเรา
มันเปลียงเปลี่ยนหลอดใส่เขาเขาให้เปลี่ยนใส่แล้วเด้พ่อเดี๋ยวนี้
เสียจังได ใส่ไง
เขาให้เปลี่ยนหลอด แอล อี ดี แล้วเด้
มันเป็นยังไง แอล อี ดี
แอล อี ดี มันก็สิได้ประหยัดไฟขึ้นกว่านี้เด้
แม่นเจ้
หลอดนี้มันเปลืองนี่
เพราะว่ามันแจ้งดีไหมเพราะว่าซื่อ
โอ้ยพอจะได้ถอดแล้วนี่มันเปลืองประหยัดไฟเฮาอีก
เจ้
พ่อ
เดี๋ยว
ปะค่ำแล้วห้าโมงแลงแล้ว
ไปใส่
พ่อไปเล่นอยู่ข้างนอกปะเปิดแอร์ตะโดนแล้วค่ำแล้ว พักผ่อนแอร์เนี่ยปะพ่อปะ พ่อก็อย่าสนุกสนานเกินไปหลายอย่าติดนิสัยเปิดแต่แอร์ถิ่มไว้
ไป
ข้างนอกอากาศเย็นดีดีปะเข้าไปอยู่ข้างนอกไปเอาเปลไปนอนไปนั่งเล่นอยู่ข้างนอกลมเย็นเย็นเถ่า
เอาเอาเอาพอไปนอนเรากันนะเอาเอาโอเคโอเคโอเคสิประหยัดไฟกันนั่น
เออเออโอ้ยเปิดแต่แอร์เบิดมือเบิดเว้น พ่อพ่อเฮ็ดหยังอ่านหนังสือติเย็นดีบ่
เออพ่อก็ ว่าสิประหยัดค่าไฟซอยครอบครัวล่ะ ใส่แต่แอร์หลายก็ย้านมันบ่มีเงินจ่ายค่าไฟถ้าเบิ่งเดือนนี้เด้อแม่มันสิลดหลายหลายปานใด
ค่าไฟถือถือเด้อติค่าไฟเขาลดลงบักหลายเลยเบิ่งเบิ่งแกเบิ่ง
สามร้อยก็เจือกแต่แม่ที่เขาพากันประหยัด ค่าไฟเขาลดลงบักหลาย ก็สิมีเงินเหลือเด้ที่นี่ เงินก็สิได้ให้ลูกไปโรงเรียนโอ้ยพ่อดีใจหลาย
มาร่วมกันใช้จ่ายอย่างประหยัดเป็นหนทางชี้ชัด ช่วยอยู่รอดและปลอดภัย ค่าใช้จ่ายรายเดือนนั้นมากหลาย พี่น้องคนไทยโปรดเข้าใจในวิธี ข้อที่หนึ่งปลั๊กไฟเราควรถอด ชักปลั๊กออกทุกครั้งหลังใช้งาน เปิดแอร์นั่นเปลืองพลังงาน ควรเปิดผ้าม่านให้อากาศถ่ายเท